เทศกาลเจปีนี้ ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่รวบรวมสุดยอดร้านอาหารเจเจ้าดัง The Mall Legendary J Fest The Mall เจทั่วทิศกุศลจิตทั่วไทย รวมที่สุดของเทศกาลอาหารเจจากเจ็ดย่านดังทั่วกรุง เยาวราชถนนสายมังกร ประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าศตวรรษ แหล่งรวมเทศกาลงานเจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ทานอาหารเจเพื่อสุขภาพ
การอาฉายนี่กว่าจะทำได้นี่ใช้เวลาเป็นวันนะ ตลาดพลู ย่านเก่าแก่ฝั่งธนที่ยังสามารถธำรงเอกลักษณ์ความเป็นชุมชนชาวจีนเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน สะพานควายอารีอนุสาวรีย์พหลโยธิน ย่านที่ครบทุกมุมมองตั้งแต่ร้านสตรีทฟู้ดเก๋ๆไปจนถึงร้านอาหารสุดหรู พระรามสี่ ย่านใจกลางเมือง อันทรงคุณค่าแหล่งรวมร้านอาหารรสเด็ดมากมาย
ใส่ลงไป เจ๊ทู่ไปแกงสดที่นั่นเลยนะคะ รสชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ อร่อย อร่อย
สุขุมวิท ย่านเศรษฐกิจสำคัญของกรุงเทพ หลากหลายทั้งอาหารและไลฟ์สไตล์ของผู้คน
ที่จะไปเดอะมอลล์นะคะ จะเป็นเมนูของหวานทำจากพืชเยอะมากเลยค่ะ
ตลาดน้อย ย่านการค้าริมฝั่งเจ้าพระยา ที่ประสานความคลาสสิกและความฮิปเข้าด้วยกันอย่างลงตัว
เทศกาลของเราก็จะมีมะพร้าวกับถั่วเค็มแล้วก็ยังจะมีมันม่วงที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ปีนี้เอง
บางรักเจริญกรุงบางลำพู ย่านรวมร้านอาหารอร่อยระดับตำนาน เปิดมาตั้งแต่รุ่นคุณตาคุณยาย เห็ดหอมนี่หอมสมชื่อ มิชลินสามปีซ้อนเลยใช่ไหมโอ้เทศกาลเจปีนี้ผมบอกได้เลยว่า อิ่มท้อง อิ่มบุญ อิ่มใจ The Mall Legendary J Fest The Mall J ทั่วทิศกุศลจิตทั่วไทย ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด สิบหก ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ที่ The Mall ทุกสาขา แล้วเจอกันนะครับ